ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อมื้อนี้กะ มาถ่ายบรรยากาศ วัดอยู่บ้านนะครับเนาะ วัดชลทานอุดมก็อยู่บ้านของบ่าวสาเกตนี่แหละครับ บริเวณวัดกะใจกลางหมู่บ้านแหละครับ เป็นกะขาด ปัจจัยหลายอย่างอยู่แหละครับพอดีกะนี่แหละครับ กำลังสร้างโบสถ์เนาะครับพี่ สร้างโบสถ์มาก็ได้ประมาณ6 ปี 7 ปีแล้วครับก็ท่านเอาไปเสร็จแล้วอยู่ครับพี่น้อง เพิ่งก็ขาดทุนทรัพย์หลาย วัดชลทานอุดมตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพิ่นก็ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเนาะ สร้างก็บ่ได้มาเฮ็ดหลายมือแล้วครับเป็นอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ สร้างบ่มาเฮ็ดยามใดก็คือนั่นแหละครับคือ มีทุนในการซื้ออุปกรณ์นะครับ มือใดงวดใดสร้างหยุด ก็คือว่าล่ะครับ เพราะว่าการสร้างโบสถ์นี่ก็ รอปัจจัยนะครับเนาะหมู่บ้านของผมก็ ปีละครั้ง ปีละหนบางเทียก็มีผ้าป่า บางเทียก็กฐินสามัคคีนะครับ ก็บ่ได้เงินจำนวนหลายเนาะครับเนาะก็ได้ สร้างเวลาเล็กเวลาน้อย บรรยากาศใจกลาง วัดชลทานอุดมนะครับบรรยากาศในวัดนะครับเนาะ นั่นก็ศาลานะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ ไปถึง10 ไร่แล้วครับ นี่ก็ต้นตะเคียนนะครับเนาะ คนก็เสี่ยงโชคอะ เป็นกำมานเป็นกระโชกหลายคนอยู่นะครับเนาะ ต้นตะเคียนต้นบักใหญ่เลยครับ สามโคนเลยครับพี่น้อง โอ้เพิ่นถือหวยเพิ่นก็ ซื้อสุดล่ำมาให้เนาะครับเนาะให้แม่ตะเคียน บรรยากาศ บริเวณวัดชลทานอุดมนะครับ เพิ่นก็ขาดปัจจัยหลายหลายครับ บ่อนนี้ของ ต้นตะเคียนนะครับเนาะก็อยู่ กกลำสาละครับ กกลำสานี่ก็โอ้ยผมก็เห็นมาแต่ตอนไปแล้วครับ ที่ผมท่านได้เกิดไปแล้วครับเกิดมาก็เห็นเลยครับพี่น้องต้นบักใหญ่เลยครับ บริเวณ ในวัดชลทานอุดมนะครับ ก็รอปัจจัย ทุนทรัพย์ นี่นะครับโอ้ยอยากแล้วนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ขาดแคลนหลายครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ มีทุนทรัพย์ก็สามารถมาทำบุญได้เด้อครับ วัดชลทานอุดม ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ ขาดทุนทรัพย์หลายล่ะพี่น้องเอ้ย มาถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ จนว่าหญ้าเกิดขึ้นนะครับเนาะสังเกตเบิ่งเลยครับ เพราะว่าสร้างบ่ได้มาเฮ็ดหลายมือนะครับเนาะเบิ่งแต่กอง หินก็รู้เลยแหละครับ ขาดแคลนปัจจัยหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผมก็เห็นมาก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ นี่ด้านในก็ พระอุโบสถนะครับเนาะ คือโบสถ์นะครับ คือสีงามนะครับเนาะพี่น้อง ถ้าสร้างแล้วคือสีงามนะ ยังขาดแคลนหลายนะครับเนาะปัจจัย ประตู กระเบื้อง ฝ้าต่างๆเพิ่นกระท่านในเฮ็ดนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดที่มีปัจจัย สามารถมาร่วมทำบุญกับมาได้นะครับเด้อ วัดชลทานอุดมตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแหละครับ สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดหลายมื้อแล้วนะครับเนาะ ขาดแคลนหลายอยู่ครับ ก็มาเป็นสะพานบุญให้นำเนาะครับเนาะ เพื่อพี่น้องท่านใด ได้เข้ามาเบิ่ง คลิปของบ่าวสาเกต อยากร่วมทำบุญ ในการสร้าง พระอุโบสถ ก็มาได้เด้อครับ สร้างเบิ่งก็บ่ได้มาเฮ็ดโดนเนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ หญ้าขึ้นอยู่น้ำกองหินแล้วก็พอสิรู้แล้วครับ ประมาณอีกหลายกว่า3 อาทิตย์แล้วครับ สร้างแล้วก็สิงามนะครับเนาะ ก็หลายปีเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยากมาร่วมทำบุญก็มาได้เด้อครับพี่น้อง วัดชลทานอุดมก็ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณ 6 กิโลนี่แหละครับ ยังขาดปัจจัยหลายหลายครับพี่น้องท่านใด ผู้เป็นเพียบพร้อมทุนทรัพย์นะครับเนาะ อยากมาสร้างพระอุโบสถ ก็มาได้นะครับ อยากเห็นแล้วนะครับเนาะคือสิงามนะครับ เพิ่นก็สร้างมาได้หลายปีแล้วครับ บรรยากาศ พระอุโบสถนะครับเนาะ หรือโบสถ์นะครับ นี่อยากร่วมมาทำบุญกับมาได้เด้อครับเด้อวัดชลทานอุดม ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มาเป็นสะพานบุญ บอกบุญพี่น้องแหละครับ ถ้าแล้วก็สิงามนะครับพี่น้อง